I don't know why you're stressing, but I know that you will find it out in time. To be alone is depressing, and you're hurting, I can see it in your eyes. I know you will find your way from all this. I know there's a brighter day for you, baby. Why are you stressing? Why? I can promise you, you'll find your way in time.
สวัสดีครับผมป้องนะครับ แต่วันนี้เรามาเที่ยวเกาะช้างแล้วนะครับ เป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เรามากางเต็นท์ที่เกาะช้างนะครับ ก็คือเรานอนที่ จุดกางเต็นท์เกาะช้าง2 คืน แล้วก็มาต่อที่โรงแรมนะครับ ครั้งนี้เรามาพักที่
I know.
The Dewa เกาะช้าง นี่
I don't think Mammoth poop is enough.
ใกล้ถึงแล้วนะครับ The Dewa
No. Give me mine.
เลี้ยว ตรง
When it goes to the toilet, it will activate the poop can
นี้ นี่ตรงนี้
out. And I need rainbow poop can.
โอเค นี่ก็ มาตามที่ชาวบ้านเขาป้ายยามานะครับ ก็คือ ผมดูแล้วเขาก็ ถ่ายรูปมาสวยดีแล้วมันก็มีแบบเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ยนะ จองมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วครับ นี่ไม่ใช่เราต้องเข้าไปอีก นี่ Emerald Cove The Dewa ก็หวังว่าจะติดทะเลหวังว่าจะมีหาดทรายนะครับ ผมก็พยายามเข้ามาดูหาข้อมูล ก็ ตอบไม่ได้ก็มีรูปเหมือนมันมีหาดทรายนะ ก็ ไม่แน่ใจดี ที่นี่ ยกเว้นหาดทรายที่แบบมีโรงแรมเยอะๆที่คนเยอะๆที่เหลือก็แบบตอบไม่ค่อยได้ มีที่จอดรถหรือเปล่าเนี่ย จอดริมถนนเหรอ เข้ามาทางนี้มั้ง อ๋อนี่มีที่จอดรถ โอเคดู
I now ready to go to the mountain. นี่ไงโรงแรม
สับสนวกวน
I'm not ready
จอดตรงนี้ได้ ไม่รู้จะเช็คอินได้หรือยังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปเช็คอินก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมา เที่ยง 44ก็ไม่รู้เช็คอินได้หรือเปล่า ก็หวังว่าจะได้นะครับ เพราะว่าเรามาวันศุกร์คนก็ ไม่น่าจะเยอะมาก นะครับ วัดอุณหภูมิซะหน่อย น่าจะโอเคสวัสดีครับ เช็คอินได้เลยไหมครับหรือต้องรอบ่าย 2ได้เนาะ เดี๋ยวไปห้องกันครับ นี่ผมลากเองก็ได้ครับห้องอยู่ชั้นล่างอย่างนี้เลยใช่ไหมเปิดเข้าได้เลยอย่างนี้ถูกไหม ไปช่วยพี่เขาลากไหมลูกช่วยพี่เขาดันไหม ระหว่างไปก็ มอง รอบ น้ำดูลึกแฮะ น้ำนี่ลึกเท่าไหร่ครับ
ด้านนี้จะเป็น 1.4
อ่าฮะ มีสระเดียวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะจะมีสระ
โอ้โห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  นี่สระเด็กอยู่ตรงนี้ มีสระเด็ก ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ๋อโอ๊ยโอ๊ยจุ๊บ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 ป๊าป๊าเข้าก่อนเลย แวบเสียบคีย์การ์ดตรงนี้อ้ายมา อ๋อห้องเป็นอย่างนี้ครับ โอเคห้องนะครับก็เป็นห้องวงกลมมาเป็นห้องวงกลมเราจองมาเป็นวิลล่านะครับเปิดประตูออกมาตรงนี้ได้ก็จะมี นี่บ่อปลาจะดีมากถ้านี่เป็น สระน้ำให้ว่ายน้ำนะครับ <laughs> ลงไปก็คงได้มั้งแต่อย่าลงเลยดีกว่าเขียวปีเลยนะครับ ก็เป็นห้องแบบนี้นะครับ เป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็ นี่ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ มีห้องอาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำใหญ่เลยโอ้โห คู่รักน่าจะชอบนะครับแบบนี้ แล้วก็เดิน ทะลุกลับมาฝั่งนี้เป็น shower head นะครับ เป็น shower head โอเคก็คือเดินทะลุออกมา ทางเดิม
ยืนระเบียงก่อนยืนระเบียง
เดี๋ยวเราไปดู ริมทะเลกันที่นี่มีทรายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เข้าใจว่าน่าจะมีนะ นี้มีบาร์นะครับ มีทรายให้เด็กๆเล่นแล้ว โอเค โอเค หาดก็น่าจะเป็นหาดทำเองอะนะแต่ว่า ก็อย่างน้อยก็มีทราย ก็โอเค
So I wait, wait, wait while you take your time. I wait, wait, wait while you take your time. Wait, wait, wait while.
You take your time. You take your time.
เรามีจองกินบาร์บีคิวไว้ที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปเด็กๆไป คือตอนนี้ต้องบอกว่า <coughs> มันเมฆมานะครับ ทางโรงแรมเขาก็ไม่ชัวร์ ก็เลยเก็บของที่แบบ set up เอาไว้ก็เข้าใจได้นะครับ ถ้า set up แล้วฝนตกก็แย่เลย ลูกค้ากำลังกินอยู่ เขาก็เลยย้ายขึ้นไปบนห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไป กินกันบนห้องอาหารก่อน แล้วก็โชว์ไฟยังมีอยู่ ก็เดี๋ยว เราก็ยังมีโชว์ไฟเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปทานข้าวกันก่อน นี่น่าจะเป็นอันนี้พี่อยู่ครับนี่เดินขึ้นไปตรงนี้ลูก ไป ขึ้นไปเลยลูก
ว่าไงเจ๊
เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรทานบ้างเนาะ ก็ นี่เขายังจัดกันไม่เสร็จเลย มี ขึ้นมาจัดข้างบนเนาะ ยังจัดไม่เสร็จน่าจะต้องรอก่อน นี่ของหวานละ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็น โอ้ น่าจะเป็น พวก ย่างบาร์บีคิวเดี๋ยวต้องรอก่อนเครื่องจัดไม่เสร็จนะครับ ก็ ผมว่าเมฆก็ไปหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดู ตอนนี้ได้เวลาไปดูไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ดูไฟกัน <laughs> วันนี้ก็ลำบากนิดนึงสรุปฝนก็ไม่ตกนะครับแต่ว่า ก็เข้าใจเขาแหละนะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็ กลับมานั่งชิลแถวๆนี้ได้นะผมว่า ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ก็มีบาร์ เนี่ย คือมันก็จะโอเคมากถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่ก็เป็นเหตุสุดวิสัยก็ตามนั้นครับ
เขากำลังจะ
นะครับ เขากำลังจะเริ่มใช่ไหมลูกมาเดี๋ยวเราดูกัน โอ้มีหลายคนเลยวันนี้
คราวนี้มีสี่ปกติมันจะมีสามแต่คราวนี้มีสี่
เขาลูกเขา
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
This is a rope with a fireball. Oh. Everybody have that. Oh.
Yeah, I like when.
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
Why do we need that super long stick?
ก็จบแล้วนะครับ <coughs> นี่เราดู ก็ ดีนะครับ อันนี้อลังการพลาดไปนิดนึงตอนจบเอ้ยอันนี้พิเศษผมไม่เคยเห็นแล้วเนี่ยที่มันแบบ มีไฟพุ่งสองฝั่งแต่ไม่ทันถ่ายไปเป็นรูป เสียใจเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรก็มีรูปไปโชว์ ก็เลยวันนี้เดี๋ยว ดูเสร็จก็กลับไปนั่งกินต่อที่เดิม
ทำหน้าชะมดชะม้อย
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็น วันที่สองวันที่สองเนาะ ของการมาพักที่โรงแรมของเรานะครับอันนี้ตื่นแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันหาดูสิ ที่นี่มีอะไรให้กินบ้าง แล้วเดี๋ยวก็
They say
พาเด็กๆเล่นน้ำนะครับหรือเล่นทรายแล้วแต่ ก็ดูก่อนที่จริงอยากจะออกไปดำน้ำดูพวกแบบ กะลังอะไรเงี้ยนะแต่ว่า ดูทรงแล้ว ถ้าไม่มีแดดออกไปมันมองไม่เห็นตัวอะไรอยู่ดีนะครับ มันแม่งฤดูอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ ฝนตกนะครับยังช่วงต้นปีอยู่เลยอากาศแปรปรวนหมดตัว อ่ะที่กินข้าวเช้าก็ที่เดียวกับเมื่อคืน ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ว่ามีอะไรให้กินบ้าง นี่ก็ดีนะครับมีถุงมือให้ตลอดเลยนะครับเป็น มาตรการป้องกันของเขา นั่งไหน นั่งไหน นี่นะครับ มีขนมปังหลากหลายให้เด็กกินมีแพนเค้กด้วย แล้วก็ นี่เป็นที่แรกที่ผมเห็นนะว่ามี เป็นมันบดให้กินตอนเช้าดีชอบ
Just walk.
โอเคครับ วันนี้เรามากินข้าวกันที่เกาะช้างซีฟู้ดนะครับก็ ถามคนแถวๆนี้นะครับว่าที่ไหน อร่อย นะครับ เขาก็มีช้อยส์มาให้เลือกนะครับระหว่าง วิวสวย ใกล้ กับ อาหารทะเลแท้ๆอร่อยไกลก็ ผมก็ขี้เกียจอะคงไม่ไปอันไกลเนาะอยู่ที่สลักเพชรหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของเกาะกับเราเลยนะครับก็ลองมากินที่นี่ดูก็ได้ครับว่าน่าจะยังไงผมว่าเดี๋ยวนี้อาหารก็รสชาติ ไม่ได้โดดกันมากหรอกแต่ที่นี่ก็วิวสวย ได้ครับอันนี้ ไม่ได้ติดทะเลอย่างที่คิดเขาเป็นแบบ เป็นหลืบๆเข้ามา อ๋อเป็นเหมือนเป็นคลองนะครับ ก็คือเข้ามาจากทางนี้ แล้วก็คือเป็นเนี้ยเป็นน้ำไหลออก
โอ้นี่ไงถึงจะเจอ
มีปลา
ปูอะไรไหม
ที่รอให้เราสั่งฆ่าอยู่2ตัวนะครับตัวเบลอเลยไม่เอา แล้วก็ปูก็ตัวใหญ่
ปู
โอ้นี่ปูทะเลตัวเบลเริ่มเลยหมา
ยังละลาย
Yes, they're all alive ไป มาดูเมนูกัน อาหารแนะนำมีแหนมซี่โครงจ้อปูทอดมันกุ้ง หมูผัดกะปิเกาะช้าง นี่ครับ
ไม่ดู
สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ
หันไปด้านนั้นไม่หันไปด้านนี้
มา เราลอง
แล้วทำมันเบาเดี๋ยวบิว
ชิม เริ่มด้วยอันนี้น่าจะดีโอ้โหให้เห็ดเยอะมาก
ไม่อยาก
ดีมากเลยผมเห็นปกติคนกินต้มยำเขาหาเห็ดทั้งนั้นแหละมา
ทำเสียงเบา
เฮ้ย มันดีวะ
อืม
เฮ้ย
ว่า
เข้มข้นดิ
อืม โอเค
นี่รายการแข่งกันกินเหรอ
<laughs> จะได้รู้มันอร่อยจริงไม่จริง
ตอนนี้ไม่ได้เพื่อแม่งร้อน
เอามา นี่คือห่อหมกทะเลที่ล้นออกมาจากมะพร้าวนะครับ
โดนกินไปแล้ว
อืม อืม ผมไม่ค่อยชอบห่อหมกอะ
แต่เสียงค่ะ
อร่อย
อันนั้นคืออะไร
อร่อย มีความนัว
ได้อยู่
ปลาหมึกก็โอเค
เอาหอยโป๊ครับหอยโป๊
หอยโป๊หอยโป๊
หอยนี่บอกเลยประทับใจเพราะว่า
แกะมาให้ด้วย
แกะมาให้เกลียดมากเลยที่ต้องมาแกะเอง กินทีนึงเนี่ย ต้องกิน3ตัวนะครับเพราะว่า กินทีละตัวมัน ไม่สะใจเลย เอ๊ะ เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยไหมหอยเนี่ย
มีเนี่ยเนี่ย
เอาเนี่ยโอเค อ่ะ หอยแครงนี่ไงมันก็ต้องอร่อยนะ น้ำจิ้มใช้ได้ เค็มไปนิดแต่ โอเคอยู่ โอ้ทอดมันกุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องใช้สมองก็เข้าใจว่าอร่อยนะมา เดี๋ยว เอาน้ำจิ้มมันด้วย ผมว่าไฟมันติดแล้วนะ แต่ประเด็นคือทอดมันกุ้งเนี่ยมักจะ ร้อน แต่นี่ไม่อร่อยวะอยากต่างนี่กินต่อ
กูลองยีบแย่งแดกรีวิวไปนะ
ไงลูกกันมา อ๋อ ไปได้ใกล้โรงแรมด้วยมีวิวหาดด้วยนะโอเค แนะนำครับกินแล้วบอกมากินร้านนี้ได้เกาะช้างซีฟู้ด นี่ปูมานะครับ นี่ ไข่ไข่ไข่โอ้ยผมไม่กินนะผมขี้เกียจแกะเป็นพวกมนุษย์ขี้เกียจคนไม่แกะนะครับ นี่ปูม้าโลนึงโอ้ก็เยอะอยู่นะดูสดมาก ไอเนี่ยสดแน่เพราะตะกี้ผมเห็นมันยังกระภาพกระภาพกระเพื่อบกระเพื่อบอยู่เลยเป็นคนเลือกเองว่าตัวไหนตายคนเลวเนาะ นั่นแหละ <coughs> ปล่อยมันไปสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากางครับตรงนี้แหละ นะครับเพราะว่า แดดมันเปรี้ยงมากเลยนะครับ เราอยากเล่นน้ำ แต่เราก็อยากมีที่ให้เด็กๆและตัวเองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกาง tarp ตรงนี้มาดูกัน
The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body.
ไปครับกางเสร็จแล้วนะครับ เซอร์ไปหน่อยกางนานเพราะว่า ไม่ยอมกางตามทิศลมนะครับ พอเริ่มขึ้นมันก็เลยรู้สึกมันต้านลมก็เลยต้องแก้หรือทำใหม่ก็ ใช้เวลานี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยฐานทัพริมทะเลของเรา ไม่ได้ก่อกวนใครนะครับ พื้นที่โรงแรมเขาอยู่ตรงนู้นของผม ตรงนี้มันเป็นร้านอาหารที่มันเหมือนเลิกกิจการมาแล้วนะครับ เราก็มากางข้างหน้าเขา แทนได้ นี่เด็กๆก็ เล่นข้างใต้ได้นะครับร่มๆ บรรยากาศสวยมาก สวยจริงๆนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่นี่ที่ The Dewa นะครับ สวยมากๆภาพที่เรากางไว้ก็ยังอยู่ดีนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูเกะกะใครเลยนะครับ อันนี้ผมตาหยีจริงๆก็ส่วนหนึ่งผมเป็นจีน แต่ว่า คือแดดมันกำลังเข้าหน้านะครับ แต่ว่าสวยมากๆอันนี้ให้ดู โอ้โห เด็กๆเล่นกันสนุกสนานมาก นะครับเนี่ยน้ำสะท้อนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนผมเป็นเหยื่อล่อให้เด็กๆที่นี่นะครับต้องระวังเรื่องตัวคุ้นนะครับ ตัวคุ้นนี่มีเยอะมากนะครับ โดนกัดกันไปเยอะผมก็โดนนะครับมันจะเป็นแมลงตัวเล็กๆสีดำๆนะครับ ทะเลทางฝั่งเนี้ยระยองจันทบุรีตราดพวกนี้นะครับ จะมีตัวเล็กๆเงียบๆนะครับ ไม่เหมือนยุงนะครับ แต่กัดแล้วยิ่งกว่ายุงเลยนะครับ คือจะคันและท้ายสุดก็จะเป็นตุ่มแล้วก็เป็นหนองนะครับแล้วก็กลายเป็นจุดดำๆนานหลายเดือนเลยนะครับกว่าจะหายป้องกันไว้ดีกว่า แต่ถ้าโดนก็ไปหาพวกยาแก้อักเสบ มาทานะครับก็จะช่วย โอ้โหมันมากเลย นี่หญ้าอยู่เนี่ยนะครับ นี่คืนนี้เขาก็จัดบาร์บีคิวเหมือนเมื่อคืนนะครับ ก็เท่าที่ดูวันนี้คงจัดโดยประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเราคงไม่กินที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปกินเขาบอกว่ามีร้านอาหารอิตาเลียนอร่อยนะครับ บนเกาะช้างก็เกาะช้างก็ฝรั่งเยอะนะ ก็เดี๋ยวเรา ไป กินกัน ดูสิ จะอร่อยไม่อร่อย ขนาดไหนยังไงนี่ ครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บ tarp แล้ว
So I wait, wait, wait while you take your time. I wait, wait, wait while you take your time.
จะบอกว่าผมก็ไม่เคยมาหาดนี้นะครับ ผมก็เลยไม่เคยรู้ว่า มันมีเกาะ ที่เหมือน นม หรือก้นก็ไม่รู้เห็นไหม นี่มันกำลังปล่อยตดออกมาเป็น ลำแสง <laughs> เห็นไหมอันนี้น่าจะใช้ได้มุกนี้โอเคอยู่ป่ะ ถึงแล้วนะครับร้านนี้เลยชาว ร้านอิตาเลียนที่ คนท้องถิ่นเขาแนะนำมานะครับ search ได้ไม่ยาก ก็น่าจะอร่อยนะครับโหเปิดมาในปี 2009 เลยนะครับ ไม่ธรรมดานี่ ชาว ชาว เฮ้ย เข้าตรงไหนวะ เซอร์ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ มีแอร์ไหมเนี่ย หวังว่าจะมีแอร์ร้อน เป็นคนขี้ร้อน ดีเลย เอาแอร์ โอ้ร้านน่ารัก
ร้านน่ารักมากเลย
นั่นล่ะ ชาว homemade pizza and pasta โอ้นี่มีนี่ด้วย อยากกินราวิโอลี่อ่ะ อาหารมาแล้วครับ นี่ คาเปรเซ่ที่ เฮ้ยบางที่อร่อยแม่งโคตรอร่อย ก็ไม่รู้ที่นี่อร่อยหรือเปล่า จริงๆมันทำง่ายมากเลยนะ มันควรจะอร่อยทุกที่ อันนี้ก็บูเชตต้า มาตรฐานเหมือนกัน ก็อันนี้อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ขนมปังสำหรับผม บอกจริงๆก็มีหลายส่วนนะจริงๆก็มีหลายส่วน อันนี้มาผมจะกินให้ดูเอง <laughs> หยิบก่อนเลย
อยู่อยู่ในพิซซ่า
ตก
อยู่ในสปาเกตตี้ พิซซ่าอยู่
มะม่า
สปาเกตตี้ยังไม่มาหรอ
ก็ โอเค ถ้าอร่อยน่าจะบอก มันจะแบบโอ้ มากอร่อย อันนี้คือ โอเคไม่อร่อยไม่อร่อย กินได้ไหมขนมปังหอมดีก็ได้
Okay, 1, 2, 3.
แมนโพกินเองทำเอง เนี่ย
พิซซ่ามาหรือยัง
อร่อยมาตรฐาน เช่นกัน งอมาหา
Not spaghetti.
ว่าครับนี่ก็ได้ไหนมาละโอ้ชิ้นนี้ตรงนี้ดำเนี่ยงั้นกูไม่เอาเอาอันนี้มันไม่ดำ โอ้ร้อนโอ้หน้าหลุดอีกต่างหาก เสียใจ ผมเป็นคนขี้งกเอาหน้าคืนมา จริงๆแล้วเนี่ยกินพิซซ่ามันใช้มือกินนะครับแต่ แม่งร้อน ผมขอ หั่นแล้วกันนะ ด้วยความตะกะเราจึงจะไม่รอนะครับ
71, 72, 73,
เพิ่งกินมา3อย่างนะผมบอกเลย มาเกาะช้างที่อะไรไม่ออกครับ
74.
อันเนี้ย ไม่ผิดหวังรสชาติสูสีกรุงเทพอะบอกเลยอร่อย original ราวิโอลี่2อย่างเรามาแล้วครับอันนี้คือ four cheese four cheese มาผมซัดก่อนเลย four cheese อีกอันหนึ่งคือทรัฟเฟิลต้องใส่ซอสเยอะๆถ้ากินชิ้นนี้หมดก็จะ
Grandma need to be so old.
ปากใหญ่เกินไปหน่อยนะครับเอาทีละครึ่งแล้วกัน
But it's
มันเป็นเกี๊ยวนะครับเราต้องให้มันแบบมีซอสเข้าไปข้างใน
still 4 and 6. See, it's already
เอาครึ่งนึงมากินด้วย
Still not done. Not special. It's a golden diamond. It's so old.
แล้วค่ะที่พี่บอกว่าเอาของฉันเด็กไหมคะ
มีซอสมะเขือเทศไหม
อันนี้เป็นทรัฟเฟิล กินมันทั้งชิ้นเลย
มีซอสมะเขือเทศไหม
ไปก่อนนะ น่าจะต้องทีละครึ่งเหมือนกัน นี่โอเคเหรอครับ นี่ทรัฟเฟิล ว่าอร่อย ยอดเลย
เจอทัฟเฟิลทุกคนต้อง อร่อยไม่อร่อยไม่รู้กลิ่นทัฟเฟิลขึ้นมา
คือเราอย่าลืมกินโค้กนะครับเพราะแมงเลียนแต่มันอร่อยกว่าครับ
Ever.
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของเราขอบคุณทุกท่านที่รับติดตามชมมาจนจบนะครับหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Take your time and darling, darling, baby, take your time.